สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสี่ดวง ไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับ ก็ได้แก่ เลขสามครับดาวอังคาร ดาวอังคารจะเดินพักองศาถอยหลังนะครับจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนในวันที่เก้า แล้วก็เลขสี่ครับดาวพุธนะเดินพักองศาเหมือนกันถอยหลังนะครับจากราศีตุลเนี่ยเข้าสู่ราศีกันในวันที่สิบนะเลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เนี่ยเดินเป็นปกติครับนะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เลขหกดาวศุกร์นะครับย้ายจากราศีสิงห์เนี่ยเข้าสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับถึงแม้ถึงแม้อาจจะมีเรื่องเอ่อผิดพลาดบ้างนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการสั่งการบ้างในบางครั้งก็ตามแต่ก็โดยสรุปแล้วก็เป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยครับก็ระมัดระวังแล้วกันครับเรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดคุยการเจรจานะครับนะการติดต่อเรื่องงานอาจมีข้อผิดพลาดมีปัญหาได้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง นะ การงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านวิชาการงานกฎหมายการศึกษาการรักษาพยาบาลนะอาจจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชนะครับขายยาได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์นะเครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์การรักษาพยาบาลนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับวัดนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะวัตถุมงคลของโบราณของเก่างานที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาลขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะฮะงานที่เกี่ยวกับ ภูมิปัญญานะภูมิปัญญาท้องถิ่นกลุ่มนี้จะประสบความสำเร็จดีนะครับนอกจากจะประสบความสำเร็จดีแล้วยังสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้สร้างกำไรให้ได้อย่างเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับสำหรับงานกลุ่มนี้นะนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับ ในภาพรวมมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับเดือนนี้นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับยกเว้นว่าเราไปทำงานที่ว่าเมื่อกี้นี้นะถ้าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเมื่อกี้นี้ที่พูดไปอันนั้นจะดีครับอันนั้นสร้างเงินเลยนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานกลุ่มนั้นก็จะอยู่ในระดับปานกลางนะโดยภาพรวมแล้วชาวราศีตุลก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับ พึ่งตัวเองมากกว่านะคงหวังพึ่งใครไม่ได้นะในช่วงนี้เนาะก็ต้องพึ่งตัวเองแหละครับพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับนะ ถึงแม้จะอยู่ในช่วง การเงินอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะไม่ถึงกับแย่ไม่ถึงกับขัดสนไม่ถึงกับติดขัดอะไรนะครับ การเงินยังมีเข้ามาเรื่อยๆครับพอที่จะสามารถใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายไปได้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับไม่ถึงกับแย่นะนะครับ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเนื่องจาก ดาว ปัตตนินะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิกระดุมพระเนี่ยเดินถอยหลังด้วยเนาะภาคองศาเข้าสู่อริเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับนะเรื่องของการเงินนะการเงินนะครับที่คู่สัญญาคู่ค้านะครับลูกหนี้ นะลูกค้าเราเนี่ยนะครับนะตกปากรับคำว่าจะจ่ายเมื่อนั่นเมื่อนี่เนี่ยอาจมีเหตุคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปอันนี้ต้องดูดีๆนะครับต้องคอยติดตามแล้วกันเนาะนะคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้านะลูกหนี้เราเนี่ยนะครับไอ้ที่บอกว่าจะต้องจ่ายวันนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุ เลื่อนนะเลื่อนการชำระเงินเลื่อนการจ่ายออกไปเพราะนั้นต้องดูดีๆครับต้องลองพูดคุยลองตรวจสอบกันดูนะ นะครับ อาจจะมีเหตุนะครับนะ ส่วนท่านใดนะท่านใดที่มี ยื่นเรื่องนะครับมีการยื่นเรื่องนะขอวงเงินขอสินเชื่อไปนะครับนะก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติในเดือนนี้นะครับนะ โฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับวันที่ดีนะครับได้แก่วันที่ สามถึงห้า สามถึงห้า สิบถึงสิบสี่ สิบถึงสิบสี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแล้วก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะครับนะส่วนทิศที่ดีนะมีสามทิศครับคือทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกนะตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับนะ ส่วน บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับอ่าก็เป็น ผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวผู้หญิงหน้าตาดีเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับกลุ่มนี้นะครับรวมไปถึง ผู้ชายวัยกลางคนนะหรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าของเราก็ได้ครับกลุ่มนี้จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะฮะ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักโดยภาพรวมนะภาพรวมของชาวคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าทรงๆนะครับทรงๆเรื่อยๆปานกลางนะครับอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะความ ความคิดที่เห็นต่างกันอ่าความเห็นต่างความเห็นต่างความขัดแย้งกัน <laughs> ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันแต่ไอ้ความเห็นต่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าเราลดทิฐิลง อ่าถ้าเราลดทิฐิลงไม่ได้เอาชนะคะคานกันมากนักนะครับปัญหาพวกนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยหรือเกิดน้อยลงก็ได้นะครับเป็นปัญหาที่ตามมาเนาะนะเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นกันเฉยๆครับนะก็เลยขัดอกขัดใจกันเห็นต่างกันเออเห็นต่างกันก็ทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะหรอกขัดแย้งเกิดขัดความขัดแย้งพูดทะเลาะมันรุนแรงไปหน่อยนะครับก็อย่ามีทิฐิแล้วกันครับพูดง่ายๆนะถ้าเกิดมีเรื่องขัดอกขัดใจกันก็นะ ลดละทิฏฐิมานะลงปัญหาก็น้อยลงเองครับ ส่วนคนโสดนะคนโสดช่วงนี้นะครับดาวความรักไม่ค่อยสู้ดีนะถึงจะมีใครเข้ามาช่วงนี้ก็แลดูไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยชัดเจนเพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าเรื่องรักพักไว้ก่อนดีกว่าครับสำหรับช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ